สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล
พระบาท
ไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นในโอกาสวันชาติของญี่ปุ่นและวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นซึ่งตรงกับวันที่
ถวาย
23 กุมภาพันธ์ 2564 ความว่า
สมเด็จพระจักรพรรดิ
สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นกรุงโตเกียวในโอกาสวันชาติของญี่ปุ่นและวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท
แห่งญี่ปุ่น
หม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ
ปรารถนา
ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศญี่ปุ่น
รา
ประเทศไทยและญี่ปุ่นมีสัมพันธไมตรีที่พัฒนาเพิ่มพูนมาอย่างยาวนาน
ขึ้นของ
และช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมา
ไทยและญี่ปุ่น
หม่อมฉันเชื่ออย่างแน่แท้ว่า
เพิ่ม
สัมพันธภาพอันพิเศษนี้จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงในการสร้างเสริมความร่วมมือทั้งสองฝ่ายให้เจริญรุดหน้าต่อไปในภายภาคหน้า
พื้นฐานอัน
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
รุดหน้าต่อไปในภายภาคหน้า
วันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จ
ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม
ข้อความพระราช
ในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลามซึ่งตรงกับวันที่ 23 กุมภาพันธ์
ในโอกาสชาติของบรูไน
2564 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจญีฮัสนันโบเกียมุอิสซัดดีนวัดดัลละแห่งบรูไนดารุสลามบันดาเสรีเบกวัน
ชาติ
ในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลาม
วัด
หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริง
ชาติ
เพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ
หม่อมฉัน ใจจริง
ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของบรูไนดารุสลาม
ทางเพื่อความ
หม่อมฉันตระหนักถึงคุณค่าของมิตรไมตรีอันใกล้ชิดและเข้มแข็งระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง
หม่อมฉัน
ซึ่งหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวจะก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆของทั้งสองฝ่ายยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า
ก่อให้เกิดการ
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ฝ่ายยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงนามบันทึกความเข้าใจโครงการอาสาประปาเพื่อปวงชนปีที่ 1 สร้างจิตสำนึกที่ดีให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมรา บันทึกความเข้าใจ อาประปาเพื่อปวงชนปีที่ 1
วันนี้ที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
น้ำ
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
เทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหาร
ร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาค จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจโครงการอาสาประปาเพื่อปวงชนปีที่
ประชานุเคราะห์ใน
1 สร้างจิตสำนึกที่ดีให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำพร้อมสร้างเครือข่ายฮีโร่น้อยอาสาพิทักษ์น้ำ
ภูมิภาค จัด งานบันทึกความ โครงการอาสาประปาเพื่อปวงชนปี สำนึกที่ให้เยาวชนตระหนัก
วัตถุประสงค์เพื่อช่วยดูแลรักษาแหล่งน้ำให้มีคุณภาพ
ค่า พร้อมสร้างเครือข่าย
นับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการร่วมมือสร้างเครือข่ายการอนุรักษ์พิทักษ์น้ำตลอดจนสามารถสังเกตตรวจสอบท่อประปา
น้อย ช่วยดูแลรักษาน้ำให้มีคุณภาพ นับเป็น สำคัญในการร่วมมือสร้างเครือข่าย
และซ่อมแซมท่อแตกท่อรั่วภายในบ้านเบื้องต้น
น้ำ ตลอดจน
ด้วยการสนับสนุนหลักจากหน่วยงานผู้ให้บริการด้านน้ำประปาคือการประปาส่วนภูมิภาค
ตรวจสอบท่อประปา ภายในบ้านเบื้องต้น
ซึ่งการปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของทรัพยากรน้ำ
ด้วยการสนับสนุนหลักจาก การประปา ภาค
จะช่วยรักษาทรัพยากรที่สำคัญของชาติไว้ได้อย่างยั่งยืน
ความสำคัญและคุณค่า
ทั้งนี้จะมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
รักษาทรัพยากร
และโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เข้าร่วมโครงการ 66 โรงเรียน
ทั้งนี้จะมีโรงเรียนราช เคราะห์
โดยจะเริ่มดำเนินการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้
เข้า
สร้างความเข้าใจเรื่องการประหยัดน้ำ
โดยจะเริ่ม
วิธีการสังเกตน้ำสูญเสียตลอดจนการตรวจสอบคุณภาพน้ำ
ความรู้ ความเข้าใจ
และซ่อมแซมท่อแตกรั่วภายในบ้านเบื้องต้น
การเกตน้ำสูญเสีย
พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายสำคัญในการมีส่วนร่วมอาสา
แซม
สอดส่องดูแลทรัพยากรน้ำและท่อแตกรั่วฉุกเฉินภายในชุมชน
พร้อมทางสร้าง ในการ
เพื่อลดการสูญเสียทรัพยากรน้ำ
สอดส่องดูแลทรัพยากร
โดยสามารถแจ้งรายละเอียดได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาใกล้เคียงหรือทาง Contact Center 1662
น้ำโดยสามารถแจ้งรายละเอียดได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาใกล้เคียง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ